วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาย้ายกระถางข่าด่างเหลืองกันนะคะ เพราะว่าดูนะมะนาวเอามาปลูกเอาไว้แล้วก็ดินหายไปเยอะมาก แล้วก็ดูดีเขาอยู่ข้างๆต้นไอเนี่ย ต้น ริบบิ้นชาลีที่ห้อยอยู่แล้วน้องก็ ตกลงมาอยู่ในกระถางนี้ แล้วก็มาเติบโตอยู่ในกระถางข่าด่างเหลืองของมะนาวแบบเยอะมากเลยเพื่อนๆดูนะ เยอะมากเลยอะ่ะ ก็เลยเดี๋ยวจะต้องย้ายกระถางข่าด่างเหลืองกระถางนี้นะคะ เพราะว่าเขาเริ่มจะไม่ค่อยโอเคแล้วล่ะ เดี๋ยวจะ ไม่สวยไปก่อนนะ แต่ว่าวันนี้มะนาจะย้ายลงตะกร้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามะนาจะย้ายลงตะกร้าอะไรอย่างไรนะคะ ในคลิปนี้นะ ไปช่วยกันย้ายกระถางข่าด่างเหลืองกันดีกว่าค่ะ นี่เลยตะกร้าที่มะนาจะใช้นะคะ ก็คือตะกร้าต้นไม้ที่เขาส่งมาให้เนี่ยแหละ แล้วก็จะเอาใช้ตะกร้าเนี้ยปลูกข่าด่างเหลืองของมะนาก่อนละกัน เพราะว่าก็ดูแล้วใหญ่โตมโหระทึกดีแล้วที่สำคัญก็น้องข่าเขาก็ชอบดินที่มีความร่วนซุยระบายอากาศได้ดีนะ ก็จะใช้กระถางนี้แหละในการปลูก เอ้ยไม่ใช่จะใช้ตะกร้านี้นะคะ ในการปลูกเจ้าข่าด่างเหลืองนะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มลงมือปลูกกันเลยนะคะ วันนี้เราจะปลูกแบบไม่ได้มีสูตรอะไรตายตัวนะคะสำหรับการปลูกข่านะ เพราะว่าต้นข่านะคะสูตรในส่วนของวัสดุปลูกอ่ะเขาจะเติบโตได้ดีกับดินนะคะ แล้วก็เขาเป็นไม้แบบว่าไม้บ้านๆของเราอ่ะ มะนาจะใช้ไอ้เจ้าตัวอันนี้รองก้น ตะกร้า มะนาจะใช้เนี่ยค่ะเศษ ใบไผ่ รองไว้ก้นตะกร้าก่อน อ้อแล้วก็มะนาจะไม่ได้เอาไอ้พวก ไอ้เนี่ยค่ะบับเบิ้ลออกนะ เพราะว่าให้เขากันดินเอาไว้ก่อน ถือว่าเป็นวัสดุที่ใช้กันดินออก เนาะ แล้วก็ ใช้ ดินนะคะ พอรองก้นด้วย เรารองก้นด้วยใบไผ่ก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีนะคะ จะเป็นแกลบหรือว่าจะรองเป็นดินเลยก็ได้นะ แต่บังเอิญว่าที่บ้านมะนามี เศษใบไผ่อะที่บ้านมีเศษใบไผ่อยู่ก็เลยเอาใบไผ่มารองก้นไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ดินลงไปนะคะ ดินยี่ห้อนี้นะคะมะนาซื้อมาจากตลาดคลอง15นะ ชื่อของไผ่ทองอ่ะ เขาบอกว่าเป็นดินก้ามปูพร้อมปลูกเหมาะสำหรับไม้ดอกไม้ประดับอ่ะแต่ที่มะนาสังเกตนะคะ จากที่ซื้อมา แกะดูใช้หลายถุงแล้วนะ ดินเขาจะเป็นแบบเนี้ยเขาจะเป็นก้อนนะคะ เขาจะไม่ได้เป็นแบบว่าร่วนซุยมาให้นะ แต่ก็สำหรับการปลูกต้นข่านะคะ ไม่ใช่ปัญหานะ เดี๋ยวเราเอารองไว้ที่ก้นกระถางก่อน แล้วก็เราจะใส่ใบก้ามปู เติมลงไปอีก มีผึ้งมาบินรอบๆตัวด้วยเพื่อนๆ ไม่รู้มีรังผึ้งอยู่แถวนี้หรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวมะนาวจะเอากระถางเดิมเขาอะมาลองดูก่อนนะว่าวัสดุปลูกเนี่ยจะอยู่ในระดับไหนนะคะ กระถางเดิมอันนี้เดี๋ยวจะเอาต้นริบบิ้นชาลีออกก่อน ออกง่ายมากเพราะว่าน้องร่วงลงมาแล้วน้องก็เติบโตของน้องเอง ดูดิ ใหญ่บึ้มบ้ามฝากไว้ตรงนี้ก่อน เทกระถางเลยนะคะ รากดีงามมากๆ แล้วก็เดี๋ยวจะเติมดินนะคะ ระหว่างเติมดินก็เติมใบก้ามปูไปด้วย เดี๋ยวมะนาวจะเอาตัวกาบมะพร้าวนะคะ ปิดหน้าไว้นะ อ้อก่อนที่จะใส่กาบมะพร้าวเดี๋ยวขอโรยปุ๋ยคอกก่อนนะคะ ก็คือปุ๋ยมูลวัวนะ แล้วเราก็จะปิดหน้าด้วยขุยมะพร้าวนะคะ ให้เขามีความชื้นนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับการย้ายกระถางข่าด่างเหลืองนะ ก็เดี๋ยวมานาจะเอาวางไว้ใต้ต้นมะม่วงนี่แหละ แล้วก็รดน้ำวันละ1ครั้งนะ แล้วก็รอดูน้องแตกกอแตกฟอร์มที่สวยงามอีกทีนึงนะ ก็สำหรับคลิปนี้ เล่นเอาเหงื่อแตกเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปของมานานะ ถ้าไม่เป็นการรบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วนะ สวัสดีจ้า